ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพาท่านผู้ชมมาชมระบบการให้อาหารนะครับ ระบบการขนส่งอาหารหรือว่า นำอาหารจากภายนอกนะครับ มาส่งยังฟาร์มนะครับ ซึ่งรถขนส่งอาหารคันนี้ก็สิเป็นรถขนส่งอาหารของฟาร์มโดยตรงนะครับ ซึ่งในฟาร์มที่ผมทำงานอยู่นี่ก็สิมีหมูนะครับ ทั้งหมูน้อย หมูใหญ่นี่ครับ ก็คือหลักก็หมื่นตัวนะครับ ซึ่งฟาร์มนี่ก็เจ้าของฟาร์มหรือว่านายจ้างผมก็สิเฮ็ดเป็นฟาร์มที่ว่าผลิตลูกหมูนะครับ นายจ้างผมก็สิมีฟาร์มอยู่สองฟาร์ม ซึ่งฟาร์มนี้ก็สิเป็นฟาร์มผลิตลูกหมู แล้วก็ฟาร์มอยู่อีกข้างนอกนะครับ เป็นฟาร์มสำหรับหมูขุนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คนพนักงานส่งอาหารนะครับ ส่งอาหารไซโล รถไซโลอาหารก็ได้นำรถไซโลมาส่งนะครับ ที่มาส่งในแผนกหมูคลอด หมูน้อยนะครับ หรือว่าเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ที่มีลูกนะครับ ช่วงนี้ ซึ่งอาหารที่มาส่งนี่ก็สิมาส่งครั้งละประมาณ 6 ตันนะครับ ที่ปั่นเข้าไปในถังแต่ละครั้งนี่ครับ นี่ 6 ตัน ซึ่งถังไซโลแต่ละถังก็สิใส่ได้ประมาณ 7 ตันนะครับ ถังไซโลที่อยู่ข้างหน้าฟาร์มที่รถกำลังปั่นอาหารเข้าไปอยู่ในไซโล ซึ่งอาหารอยู่ในประเทศเกาหลี อาหารหมูนี่ก็สิมีราคาประมาณ คิดเป็นเงินไทยนะครับ ประมาณกิโลละประมาณ 10 บาท นี่ครับ กำลังปั่นอยู่ ปั่นเข้าไปในถัง เพราะว่าเฮาสิปั่น พอถังหนึ่งเบิด มันก็สิมีอีก ใส่อีกไว้ถังหนึ่งครับ มันสิเป็นสำรองอีกถังหนึ่ง ถังหนึ่งเบิดก็สิเปลี่ยนเป็นอีกถังหนึ่ง นี่ครับ ปั่นก็สิใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ อาหารประมาณ 6 ตันนะครับ ที่ปั่นแต่ละครั้ง ครับ นี่ก็ผมก็สิมาเบิ่ง ให้เบิ่งระบบเมื่อปั่นเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็สิมาเปิด นี่ครับเครื่อง นี่ครับพอเปิดตัวสายพานนะครับ สายพานที่นำอาหารก็สิผ่านเข้ามานะครับ สิมีระบบสายพานคือสิเป็นสายพานแบบไปกลับอยู่ มันสิเป็นอยู่สองคู่นะครับ คือสองคู่ก็คือซ้ายขวาไปแล้วก็กลับมานะครับ นี่ครับมันจะหมุนไป เข้าไปแล้วก็เดี๋ยววนกลับมาข้างนอกคือเก่านะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ ก็สิเป็น มีตัวปั่นอาหารอยู่สองข้างนะครับ คือซ้ายขวาไปกลับนะครับ นี่คือฝั่งขวานะครับ มันก็สิไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ ผมตามพาเข้าไปเบิ่ง นี่ครับ เริ่มจากหมู ครับ หมูตัวแรกนะครับ มันสิอาหารก็สิมาลงยังหมูตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็สิเต็มไปแล้วครับ ตัวแรกตัวที่สองไป หมูช่วงนี้ก็สิเป็นหมู ลูกหมูซึ่งมีอายุประมาณที่เข้า3 สัปดาห์แล้วครับ3 สัปดาห์แล้ว ผมก็สิทำการให้อาหารไปแล้วครับให้อาหารเรี่ยรางไปแล้ว แล้วก็ แม่หมูหรือว่าตัวแม่ของหมูเองก็ช่วงลูกหมูอายุ2 ถึง 3 สัปดาห์หรือที่เข้า4 สัปดาห์นี่เราก็สิทำการเพิ่มการให้อาหารนะครับ คือว่าเพิ่มปริมาณที่ว่ามันสิลง อาหารที่ลงจากเครื่องให้อาหารนี่ครับนี่คือเพิ่มคือเราสิตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าให้อาหารลงให้หมูกิน คือหมูอยู่นี่ฟาร์มนี่ที่ให้กินนี่ครับ มันสิไหลเข้ามาจากข้างนอกนะครับ ปั่นเข้ามาสิไหลลงมานี่ครับ นี่ฝั่งขวานะครับ คือการให้อาหารหมูอยู่นี่เราก็สิให้กิน4 เวลานะครับ คือช่วงที่หมูก่อนหมูที่คลอดนะครับไล่มาสัปดาห์แรกนี่เราก็สิให้กิน4 เวลาคือกัน แต่ว่าเราสิให้กินครั้งละบ่หลายนะครับ ช่วงหมูบ่ทันคลอดก่อนที่คลอดไป7 วัน 3 วัน 4 วันนี่ก็สิให้น้อยนะครับ คือกันช่วงนั้นคือลด พอหมูคลอดเสร็จแล้วนะครับ จาก1 สัปดาห์หรือว่าจากเริ่มจากหมูคลอดเสร็จแล้วก็เราก็สิค่อยเพิ่มขึ้น ค่อยเพิ่มขึ้น ค่อยเพิ่มอาหารนะครับ ที่ว่าให้กินแต่ละครั้งนะก็สิเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นปริมาณไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง2 สัปดาห์ขึ้นไปถึง3ช่วง4สัปดาห์อาหารก็สิคงที่แล้วครับ คือ หมู1วันนะครับ กิน4เวลาครับ ตอนเช้า1โมงเช้านะครับ แล้วก็ตอน ก่อนเที่ยงอีกนะครับ5โมงเช้าแล้วก็มาบ่าย4นะครับ แล้วก็2ทุ่ม นี่ครับคือมันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ นี่สายเซ็นเซอร์ลงไปทางใต้ นี่ครับสายเซ็นเซอร์ สายเซ็นเซอร์ก็ที่ต่อจาก นี่ครับต่อจากนี่ครับตัวเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างครับติดกับถังอาหารนี่เวลาหมูมาแตะตัวนี้นะครับ ที่ผมเอา ท่อ PVC เฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับนี่มาแตะมันสิลง ครับเครื่องให้อาหาร คือเขาตั้งเวลาไว้มาตรฐานนะครับ เวลาฮอดเวลาสมมุติว่า7โมงเช้านะครับ ข้าวก็สิลงเองอัตโนมัติก่อนครับ เตือนหมูก่อน ลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หมูก็สิรู้สึกว่าข้าวลงนี่ก็หมูก็สิลุกขึ้นมาครับ อีกประมาณ1นาที หมูก็ เซ็นเซอร์ก็สิทำงานครับ เมื่อหมูลุกขึ้นไปแตะ เอา หมูก็สิ เอาลุกขึ้นมากินนะครับ กินที่ลงไปก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่งครับ เป็นการลงเตือนนี่ครับ มันสิ ข้าวก็สิมานำสายนะครับ สายท่อแล้วก็ลงตามนี่แหละครับ ตามเครื่องให้อาหาร อันนี้ยังบ่ทันมีนะครับบ่ทันมีข้าวเพราะว่าข้าว เบิดเราก็ปั่นเริ่มปั่นเข้ามา นี่ก็เป็นลูกหมู ที่3สัปดาห์ครับ คือที่ผมกล่าวมา สำหรับแม่นี่ก็เป็นคลอดครั้งที่8แล้วครับ ลูกก็สิลดน้อยลงไปแหน่ครับ ครั้งที่8ซึ่งตอนนี้เราก็สิ ถ้าแม่หมูสมบูรณ์ เราก็สิ ทำการ คือผสมได้ อยู่หว่าง8ถึง9ครั้งนะครับสำหรับที่ฟาร์มที่ผมทำงานอยู่นี่ แต่ว่าแม่ใดที่ว่าบ่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าได้ลูกน้อยหรือว่ามีอาการเจ็บป่วย ต่อเนื่องนี่เราก็ สิทำการปลดนะครับปลดเลย บางแม่อาจสิ3หุ่น4หุ่นนี่ครับ4รุ่นเราอาจจะปลดไปเลยก็ได้ครับ บ่ถึง8หุ่นก็มีครับหลาย ก็หลายตัวอยู่ นี่ครับคือระบบน้ำอุ่น น้ำอุ่นครับ ระบบน้ำร้อน ซึ่งเฮาสิบ่ให้ใช้หลอดไฟในการกกลูกหมูนะครับ เฮาสิใช้ระบบน้ำอุ่นนี่ครับ ระบบน้ำร้อนนี่ ระบบน้ำร้อนคือสิแล่นท่อเลยครับ เห็นบ่ครับ นี่ท่อแล่นออกไปข้างนอก หาเครื่องน้ำอุ่นนะครับ อยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมสิพาท่านไปชมเครื่องน้ำอุ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิเดินไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวสิพาไปชม อันสังเกตว่าสิบ่มีหลอดไฟนะครับ เพิ่นสิบ่มีหลอดไฟ เพราะว่าเฮาสิใช้น้ำอุ่นลอดเข้ามาพื้นนะครับ ลอดเข้ามาในพื้น เพื่อให้ลูกหมูนะครับ ได้เข้าไปนอนนะครับ มันสิอุ่น สิบ่มีหลอดไฟกกลูกหมูเลยครับ ท่านที่รับชมสิบ่เห็นว่าหลอดไฟก็สิบ่มีเลย สิบ่ใช้หลอดไฟกกลูกหมูนะครับ เป็นระบบน้ำอุ่น ระบบความเย็นนะครับ คือถ้าหน้าร้อนเฮาก็สิเปิดแอร์นะครับ ถ้าหน้าหนาวเฮาก็สิเปิดระบบความอุ่นนะครับ ซึ่งเฮาก็สิสามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะครับ นี่ครับ พอสายอาหารนะครับ มันวนมาฮอดนี่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ มันก็สิตัดเองนะครับ ถ้ามันเต็ม มาถึงนี่อาหารลงมาฮอดปลายทางนี้มันก็สิตัดเอง อีกฝั่งนี้ก็สิตัดคือกันครับ จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ไหลวนครับ เป็นสองฝั่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งระบบทำน้ำอุ่นครับ เครื่องทำน้ำอุ่นข้างนอก ซึ่งตั้งอยู่ข้างนอกครับ ช่วงนี้ก็กำลังสิเริ่มหนาวแล้วครับ ช่วงนี้ผมถ่ายทำอยู่นี่ นี่ครับ เป็นเครื่องเฮ็ดระบบน้ำอุ่นหมุนเวียนนะครับ ตั้งอยู่ข้างนอก ภายในข้างนอกนี่ เป็นถังนะครับ ถังน้ำใหญ่นะครับ เครื่องตัวใหญ่เลยครับนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นครับ ใช้แทนระบบหลอดไฟกกลูกหมูครับ เฮาสิบ่ใช้หลอดไฟแล้วครับ เฮาสิใช้ระบบน้ำอุ่นแทนครับ นี่ครับ ต่อสายเข้าไปเป็นท่อเหล็กนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านผู้ชมเข้ามาติดตามนะครับ รับชมคลิปครับ ของช่องวิสารพาชมนะครับ คลิปหน้าผมก็สิมีมานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีก สิเป็นเรื่องใดนั้นท่านก็คอยติดตามรับชมได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ